ครับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณแม่จันนะคะเนาะประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ คุณแม่จันนั้นฝันเห็นผีพ่อโตมาหาค่ะท่านผู้ชม ยื่นลอตเตอรี่ให้สิบสองล้าน จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปรับชมกับคุณแม่จันพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่จันพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่จันสวัสดีครับครับผมเนาะอุ้ยคือเฮียนคักแท้เว้าสู่
สวัสดีค่ะแม่จันสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
โอ้ย ประตูเสงาเพิ่นมาอีกเพิ่นก็
พอ พอโตเซงา
ประตูเสงาฝันอีกเมื่อคืนนี่เพิ่นก็มาต่ออีก
โอ้ที่เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้เที่ยวก่อนน่ะเนาะ
ลอตเตอรี่มาให้
ครับผม
บ้านเพิ่นก็มาขอพักตู
ครับ
นั่งนั่งมาเอาแน่เพิ่นว่าก็เลยลุกขึ้นมา
ครับ
ลุกขึ้นมาบัดมักก็เพิ่นก็เลยเดให้
เลอิหยังให้ครับคุณแม่
เดลอตเตอรี่ให้
อืม
เลยเป็น ห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งเก้า
เพิ่นเดให้สองแผ่นซั่นบ่ครับ
เพิ่นเดให้สองแผ่น ก็ว่าเพิ่นเอาโศกเอาลาภมาให้ล่ะ
เพิ่นเดให้เลย
เดให้เลย
ได้คุยกันหยังบ่ครับ
ก็บ่ได้คุยแล้วก็ว่าหับเอาน้ำเพิ่นแล้วก็ว่า โชคดีเด้อก็ว่าสิ
อืม เพิ่นมาเคาะประตูเรือน
ประตูเฮือนดึงขา ดึงขาลุกลุกลุกเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยได้ลุกขึ้นมาเอาน้ำเพิ่น
ครับ เพิ่นดึงขาข้างใดล่ะครับ
ดึงขาข้างซ้าย
ดึงขาข้างซ้าย
ลุกลุกเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นมาปลุกให้ลูกบ่คะ
ก็เลยเอา เพิ่นปลุกให้ลูกมาเอาลอตเตอรี่น้ำเพิ่น
อืม
ก็เลยให้ตัวใหม่ ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งเก้า
โอ้เป็นสองแผ่นซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
เป็นสองแผ่น
อืม
ลองสืบบังเด้อ
ครับ ครับผมครับผม อัน มาเที่ยวก่อนนี่ข้างกระไตสั่นเลยเนาะ
เออข้างกระต่ายสันผู้ทั้งหลังบ่ปากดอกปากแต่เพิ่นต้องงาแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลอตเตอรี่ให้แม่ใหญ่
โอ้ ครับผม อืมครับผม ฝันมื้อใดครับนี่ฝันมาดึงขานี่มาเคาะประตูนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
แม่น
บ้านเลขที่คุณแม่ล่ะครับตัวไหนครับบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ สองทับหนึ่ง
บ้านเลขที่สองทับหนึ่ง
แม่น
อืม เอาคาถาบ้านเลขที่สองตัวเดียวทับหนึ่งทับหนึ่งนี่คือหมู่แม่นบ่ครับ
ทับหนึ่งคือหมู่
ครับ
วันที่สองหมู่หนึ่ง
เออก็ใส่หนึ่งสองสองหนึ่งนำก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
แม่จันอายุจักปีล่ะครับบัด
อายุ หกสิบเก้าบ่
อายุหกสิบเก้าปี
หกสิบเก้าปี
อืมครับผมครับ เพิ่นอยากได้ส่วนบุญอิหยังบ่เพิ่นมาเว้าอิหยังบ่หรือบ่อยากได้เว้า
เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากได้นั่นละ กันเธอก็ว่าสิให้เพิ่นนั่นละ
อืมก็สิทำบุญให้เพิ่นเนาะ
ทำบุญให้เพิ่น
ครับเพราะว่าเพิ่นมาวนมาเวียน
มาวนมาเวียนเพิ่นก็ให้ ก็เป็นบุญวาสนาเนาะ
ครับผม แม่นแม่นแม่นเพิ่นมาแบบเห็นหน้าจ๊ะๆหรือมาแบบหน้าเละหรือมาแบบ
แบบจ้าจ๋า
อืม
หน้าประตูเสียงานน่ะล่ะหน้าจ้าจ๋าเลย แต่ว่าผู้เฒ่านั่นทางหลังนั่นจะเป็นคนใดจำบ่ได้เราสั่นงงๆจังซี่
จำได้เลย อืม โอ้ที่มานั่นนะ
สิมานำกันนั่น
โอ
จำได้แต่ประตูเสียงานผู้เดียว
้ ครับ
แล้วก็จนได้เลื่อนใบอันนั้นออกให้มันก็เป็นมาจุดอยู่แปดใบไม่ใหญ่ว่าสิเลือกเอาแบบแบบหน่อย
ใบหยัง บน
ทำแล้วก็ได้รู้
อืมเพิ่นเลือกลอตเตอรี่ให้เลย
อืม
เออ
เดี๋ยวนี้มายื่นลอตเตอรี่ให้สองใบ
แม่น
สองใบก็สิบสองล้านแล้วครับคุณแม่
<laughs> เป็นจังบุญกันเนี่ยเนาะ
ครับแม่นเป็นจังบุญแค่แน่เนาะซื้อแล้วบ่ล่ะลอตเตอรี่ครับแม่จัน
<laughs> โอ้ยว่ากันก็มาก็สิซื้ออยู่แล้วแม่ใหญ่สิซื้ออยู่
อืม
เสียงดวงเบิ่งจักบาท
แม่นแม่นครับลองเสี่ยงดวงลองเบิ่งเนาะแต่ก็ตอนนี้ก็ยังบ่ได้จับ
ก็ผันอีหลีได้
ฮะ
ค่ะ
ก็จริงอีหลีได้เว้าบ่แม่นตัวได้ความผันนั่นแหม
อืมก็แนวฝันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
ครับผม
แต่ว่ามันสิถึกบ่ถึกก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ
ตอนนี้มันก็บ่ฮู้
เออเว้าตามความมาผัน
ครับผมเพิ่นก็มาวนมาเวียนเนาะ
มาวนมาเวียน
โอ้ยเพิ่น
เพิ่นกลับมาเที่ยวสองเพิ่นก็ให้
อืม
ก็เพิ่นก็สิอยากให้ได้บุญได้ศีลแต่เนาะ
ให้รวย ครับผมแม่นแม่นแม่นบ่ยากเนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่กับแม่จันของเฮาครับเป็นเลขสามตัวครับเลขสองตัวเพิ่นบ่ได้บอกให้หยังเลยบ่ครับ
บ่บ่ได้บอก
โอ้ครับเอาเพิ่นอยากให้รวยเลยล่ะสามตัวลอตเตอรี่ครับรางวัลที่หนึ่งกับแม่จันเนาะครับเนาะ
คันแม่นมาก็สิซื้อแล้วแม่สิซื้ออยู่ทั้งสอง
ครับผมครับซื้อไว้รถจับรางวัลใหญ่โลดเด้อครับคุณแม่สิเอาจักใบล่ะครับคุณแม่สิเอาจักล้านล่ะครับว่าครับ
อืม <laughs>
<laughs> สิเอาจักชุด
เอาทั้งสองใบเลย
เอาสองใบโลดเนาะครับเนาะ
สองใบมันจะจักล้านแล้วไม่ใช่เขาบอก
ส สองใบสองใบกับสิบสองล้านครับ
สิบสองล้านนี่นี่เนาะ
ครับ อายุผู้ตายนี่จักปีล่ะครับแม่จัน
อันพ่อใหญ่เพิ่นว่าว่าเราตายนั่นเจ็ดสิบห้าเพิ่นก็ว่า
เจ็ดสิบห้าเนาะอืม
เจ็ดสิบ
เออ
เดี๋ยวๆ
อันตอนนั้นแม่ใหญ่เดาบันมาถามพ่อใหญ่เมื่อวานผู้บังเกิดท่านกันนั่นนะ
อืม โอปโต บ่เจ็ดสิบบ่ครับหรือเจ็ดสิบห้า
พ่อใหญ่ว่าเจ็ดสิบห้า
โอ้เจ็ดสิบห้าครับเจ็ดสิบห้าครับเจ็ดสิบห้าปีเนาะครับเนาะพอใหญ่เพิ่นไปไล่เบิ่งแล้วว่าอายุเจ็ดสิบห้าปีครับ
เราตายค่าเจ็ดสิบห้าเพิ่นว่าพ่อใหญ่
อืมอืม
แม่ใหญ่นั่นเดาเอาตัวนี้
ครับผม
ตัวงวดก่อนนั่น
ครับผมเราเอาว่าเป็นเจ็ดสิบปี
เออว่าเจ็ดสิบปีมันเลยบ่แม่นถามเราเมื่อวานว่าว่าตัวสิงานแต่ไหนเฒ่าอันว่ามันเล่าเจ็ดสิบห้าบ่เพิ่นว่าพ่อใหญ่ว่า
มา มาทะ อืม ครับเจ็ดสิบห้าปีครับเนาะครับเนาะก็ได้ตัวเลขขึ้นมาเพิ่มเติมกับบ่หลายหางกับแม่จันของเฮาครับ
ลงเป็นรางสองตัวทีละเจ็ดห้า
โอ้โอ้เลขสองตัว เจ็ดห้าเอาเป็นรางก็ได้เนาะ
เออ
ครับผมครับโอ้ยขอบคุณคุณแม่จันหลายๆครับขอบคุณครับคุณแม่สวัสดีคร
ขอบคุณค่ะคุณแม่จันขอบ
จ้
ับ
คุณค่
า
ครับผมเนาะ
ะ
เดี๋ยว
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่จันค่ะท่านผู้ชม คุณแม่จันฝันเนาะค่ะเนาะ ฝันว่าผีพ่อโตมาหา ยื่นลอตเตอรี่ให้ค่ะท่านผู้ชมหาหนึ่งแปดหาหนึ่งเก้า ยื่นให้สองใบเนาะค่ะท่านผู้ชม อายุของพ่อโตก็อายุเจ็ดสิบห้าปี อายุของคุณแม่จันก็อายุหกสิบเก้าปีค่ะท่านผู้ชม รอบแรกที่มาติดตามคุณแม่จันเนาะค่ะเนาะคุณแม่จันก็ฝันเห็นหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองศูนย์ แปลเป็นเลขสามตัวเลยเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์แปดค่ะท่านผู้ชม รอบนี้คุณแม่จันว่าผีพ่อโตยื่นมาให้เลยค่ะท่านผู้ชม ยื่นลอตเตอรี่มาให้เลยหาหนึ่งแปด กับหาหนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่จันประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะกายเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกับเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
ตรงนี้ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ